สวัสดีครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างครับ มาชมตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้สวยครับยาว4 เมตรนะครับกว้าง2 เมตร2 เมตร 20ครับมาดูนะครับจะมีโต๊ะนะครับ ให้นั่งชุดหนึ่งแล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งนะครับแยกกัน2ชุดนะครับ มีพื้นต่างระดับมีบันไดเหยียบนะครับพื้นเหยียบนะครับ สวยหรูครับ นี่ขนาดนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับยังไม่ทำสี นะถ้าทำสีจะสวยปิ๊งนะครับ เข้าไปดูนะครับในที่ Facebook ของอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับเข้าไปดูได้นะครับ สวยนะครับ ราคาเป็นกันเองครับ นะครับราคาเป็นกันเองครับอยู่สุพรรณบุรีนะครับอำเภอด่านช้างนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้าง กดแล้วช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับของครับ